สวัสดีครับ วันนี้มาหาดป่าตองนะ ดูฮะ มีนักท่องเที่ยวเยอะวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะโอ้ ในกล้องอาจจะดูครึ้มครึ้มมืดมืดสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตก แล้วก็ มีเมฆมาบดบังนะฮะ มันก็เลยเป็นเงา มืดสักนิดนึง แต่ว่าดูครับดูนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะฮะ เต็มทะเลเลย เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ นะฮะ ใครจะมาเล่นน้ำ ก็มากันได้ ดูครับดูในทะเลก็เต็มเลย มีเยอะครับ หลายๆคนก็ holiday ก็เลือกที่จะมาภูเก็ตกัน ป่าตองครับ อือดูครับดูลูกเล็กเด็กแดงเขาก็พามาพักผ่อนกัน สบายๆ อันนี้เดินไปฝั่งหัวหาด ฝั่ง อ่าติดกับกาหลิมนะฮะ คนก็เยอะมากเลยอ่ะ นักท่องเที่ยวดูสิ ทั้งกำลังมาทั้งเอ่อเล่นกีฬากันบ้างอะไรกันบ้าง พาลูกน้อยมาเล่นน้ำกันบ้าง เห็นไหมฮะ happy ดี ดูครับคนเยอะคนเยอะ นี่ มีหลายอย่าง ปลอดภัยครับ ตอนนี้คลื่นไม่แรงนะฮะเขาก็ให้เล่นน้ำกันได้ฮะ ก็มีธงบอกกันอยู่ว่า swim here ตรงนี้ คือให้เล่นน้ำได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็อยู่เต็มเลย คนที่ลงก็ลง คนที่ไม่ลงก็นั่งอาบแดด ใครจะมาขุดดิน ปั้นปราสาททราย ก็มีเยอะฮะ ดูครับดูเดี๋ยวนี้คนเยอะเลยนะภูเก็ตอะ เริ่มจะเข้า high season กันแล้ว มาเที่ยวก็เลือกทำเลกันเลย นี่นี่เห็นไหมนี่ เรือลากล่มกันเลยเนี่ย สนุกมากเลยนะ สปีดโบ๊ทลากเป็นร่มเนี่ยลอยไปในอากาศกันเลย นี่ดูเหมือนจะตกแล้ว เดี๋ยวพอเรือตั้งลำได้นี่ก็พุ่งไปอีก ไม่ต้องกลัวครับเฉียวเฉียวหัวไป อ๋อ นี่ลงแล้วลงแล้ว เอามาลงแล้ว น่าจะหมดเวลา นี่นะอันโน้อันโน้ยังบินอยู่ อันนี้ยังบินอยู่ โอ้ย มีสี่ สี่เครื่องนั่นน่ะ อันนี้บินอยู่สี่เครื่องลงมาหนึ่งเครื่องแล้ว โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมาก โอเคเลยสนุกมากเลยครับ ในน้ำนี่คนเยอะเลยนะฮะ เป็นร้อยร้อยเลย บนหาดนี่คนเป็นพัน โอ้โห สุดยอด สุดยอด มีความสุขมากเลยนี่ ความสุขของเด็กที่จะเล่นน้ำ อือหือ เจอทรายเจอหาด สนุกมีความสุข โอ้โห happy จริงๆ เราก็ต้องถอยนะ เดี๋ยวรองเท้าเปียก กีฬาก็มีหากันมาเล่นแบดมินตันหน้าหาด นี่ อ่ะสีชมพูขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นหรือลง กำลังขึ้นเรือกำลังออก โอ้โห มันมากมันมากลากกันไปเหาะกันไปในอากาศเลยนะครับ น่าเล่นอยู่นะแค่พันกว่าบาทอ่ะ มีโอกาสก็ลองนะสนุกสนาน ดูครับดูเล่นน้ำสบายครับเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่อันตราย เขาก็เล่นกันเยอะอยู่ พาลูกๆมาเล่นกันอยู่ แต่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กมีเป็นผู้ใหญ่วัยรุ่นอะไรก็ได้หมดนะครับมาได้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งโน้น ว่าเขาจะมีอะไรบ้าง ข้างบนก็จะมีเตียงให้เช่านะฮะสำหรับนอนอาบแดด ก็ฝรั่งเขาจะเช่านอนกัน ก็ประมาณสองสามร้อยนะครับ มาเที่ยวก็มาหาที่สบายๆ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็หาผ้ามาปูนะผ้าขนหนูโรงแรมก็เละกันไปตามเป็นแถบๆเลยเอามาปูหน้าหาดกันหมดติดทรายกลับไปถึงโรงแรมเอาไปตั้งไว้แม่บ้านก็โอ้โหน้ำตาไหล เสื่อก็มีครับถ้าใคร เอาเสื่อมาก็ปูได้หรือว่าใครที่เช่าเสื่อก็มีเสื่อให้เช่ากันอยู่นะ นี่เห็นไหม ก็สนุกกันนะ ใกล้จะตกดินและตะวัน ในกล้องจะครึ้มๆนะ แต่ภาพจริงมันยังไม่มืดเท่าไหร่เพราะว่ามันย้อนแสง มีนะฮะ เยอะครับเยอะ คนเยอะแยะ เจ็ตสกีก็มีนะ บานาน่าโบ๊ทก็มีใครจะเช่าใครจะเล่นก็โอ้โห มีบริการ นี่ตรงนี้มีปราสาททรายไม่รู้ใครสร้างเอาไว้ เดี๋ยวพอน้ำขึ้นมันก็ ล้างไปหมด มีทั้งมาชมพระอาทิตย์ตกมีทั้งมาเล่นน้ำ หลายคนครับสบายๆเลยมาตากแดดตอนนี้แดดก็หมดละ ฝรั่งก็ชอบมาอาบแดดกัน ใส่ชุดว่ายน้ำมาอาบแดด ให้ผิวสีแทน คนไทยนี่ไม่ได้เลยนะดำหมด ดูครับก็นอนกันชิวๆสบาย เห็นไหมฮะนั่งกันแบบสัมผัสพื้นดิน รับพลังธรรมชาติกันเต็มๆนะฮะอันนู้นกำลังเลี้ยวอยู่ เวียนไปเวียนมา สนุกมาก เนี่ยอ๋อตัวเล็กตัวเล็กวิ่งตัวเล็กวิ่ง ไปคนเดียวด้วย พ่อแม่ไปไหน คนเดียวเดี๋ยวเคลื่อนก็ซัด อ๋อพ่อมาแล้วพ่อพ่อคอยดูอยู่ ไม่ได้เลยนะฮะต้องคอยดู อย่าเล่นคนเดียวน้ำทะเลอันตราย เพราะว่าบางทีคลื่นซัดเราก็เสียหลักล้มลงไปได้ทำให้จมได้ถ้าเกิดไม่แข็งแรงนะครับ นี่เจ็ตสกีเรียงกันเป็นแถวเลยใครจะเช่าก็เช่าไป ไปขี่เล่นสบายๆ โซนนี้จะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เพราะว่าเป็นโซนของเรือของเจ็ตสกีที่จะออกจากตรงนี้นะครับเป็นท่าเข้าท่าออกอยู่ ตอนนี้ก็เห็นไหมครับมีสาลี่สำหรับขนอุปกรณ์เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับเขาก็เตรียมที่จะเอาเรือขึ้นเอาเจ็ตสกีขึ้นนะครับ แต่ลูกค้ายังเต็มอยู่นะยังเต็มหาดอยู่เลยฮะโน่นแวะสุดหัวหาดไปเลยครับ กำลังขึ้นอยู่ก็มีเห็นไหมครับ โอ้โหสนุกมาก ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ลองไหมใครอยากลองโอ้โห น่าจะสนุกโอ้สุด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  โอเคกันไปเลย นี่ นี่คุณพ่อก็ take care อยู่ คุณลูกตัวนิดนึง เล่นน้ำทะเลโอ้ยสนุกมาก วิ่งไปน้อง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 กันไปเลยครับ แล้วก็ตะกี้ อะไรครับเขาก็ลักเริ่มเก็บเจ็ตสกีกันแล้ว ก็กลับจากตรงนี้เราไปฝั่งโน้นกันต่อ เห็นไหมครับ อาบยังอาบน้ำกันอยู่เหมือนเดิมอาบแดดอาบน้ำ ใครจะมาเดินพักผ่อนก็โอเค ที่เที่ยวเยอะครับภูเก็ตมีทั้งหาดป่าตองที่ดังๆนะครับหลักๆคือป่าตองมีการนการนก็หาดสวยนะ เอ่อหาดเขายาวและมีสนามวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะครับ หาดกะตะหาดกะตะก็สวยมากเลยมีนักท่องเที่ยวเยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวก ต่างชาติพวกรัสเซียอะไรพวกนี้เขาชอบไปอยู่ฝั่งกะตะการนกันนะ ฝั่งป่าตองนี่ก็จะมีหลากหลายครับ ผสมปนเปกันไป เครื่องดื่มก็มีขายอะไรก็มีขายมะพร้าวก็มีบริการ นี่ ตะวันใกล้จะตกดินก็จะเริ่มมีคนมาถ่ายภาพถ่ายรูปกันละ เก็บบรรยากาศตะวันตกดินกัน ครอบครัวก็มาเล่นดินเล่นทรายกันได้โอ้โห แต่ยังไม่เคยมาก็มานะ เขาสนุกกันมากเลยดูสิ ใครจะใส่ชุดว่ายน้ำหรือใครไม่ใส่ก็เรื่องของคุณเห็นไหมครับก็เล่นกันกระโดดโลดเต้นกันมีความสุข เจอน้ำเจอทะเล ใครๆก็ชอบฮะทะเลเนี่ยเป็นสิ่งที่บำบัดที่ดีที่สุดเลย ไม่ว่าจะชาติไหน เจอทะเลและ happy กันทุกคน ใครถ้ามีโอกาสมาภูเก็ตนะฮะ ก็มา holiday กันได้เลยนะครับตอนนี้ช่วงสิ้นปีด้วยนะครับพนักงานบริษัทก็จะมีวันเขาเรียกว่าอะไรนะพักร้อนก็หาโอกาสมาเที่ยวกันนะภูเก็ต ค่าครองชีพมันไม่ได้แพงอย่างที่คนเขากังวลกันนะฮะ เพราะว่าค่าบริการโรงแรมเนี่ยแต่ละคืนมันก็มีหลาย rate ราคาถ้าคุณไป นอนโรงแรมห้าดาวหกดาวเนี่ยมันก็ราคาสูง แต่ถ้าอย่างเราๆเนี่ยมากันคู่ผัวเมียหรือว่ามาในกลุ่มเพื่อนก็ไปหาโรงแรมแบบ backpack อะคืนห้าร้อยหกร้อยสี่ร้อยก็ยังมีเลยครับ ลองดูครับลองลองเลือกดู มีเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวที่นี่เขาก็มี เขาชอบคนไทยนะเขาชอบมาคนไทยอ่ะ เขาเรียกว่า มีมิตรไมตรีที่ดีมนุษยสัมพันธ์ดี friendly อ่าฝรั่งเขาจะเรียกว่า friendly เราอยู่เมืองไทยนะโชคดีที่สุดแล้ว ระเบียบอะไรมันก็ไม่ รัดเข้มรัดกุมอะไรเยอะแยะมากมาย เราอยู่สบาย เห็นไหมฮะมีน้ำบริการเคลื่อนที่ด้วย ซื้อไปกินเนี่ย สบายสบาย นี่ขนาดเขาป่วยเขายังมากันเลยนะเขาชอบนะทะเล เห็นไหมพาครอบครัวมานั่งดูตะวันตกดิน พาลูกพาหลานมาเล่นดินเล่นทราย โอ้โหจะวิ่งออกกำลังกายกันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอ่ามาเล่นน้ำทะเลต้องดูธงหน่อยนะถ้าเกิดว่าธงเขียนว่าแบบนี้คือ swim here คือว่ายน้ำได้แต่ถ้าเกิดว่าธงแดงเนี่ยแดงทั้งผืนเนี่ยเขาห้ามห้ามเล่นแล้วก็คลื่นแรงเนี่ยอย่าไปฝ่าฝืนครับอันตรายน้ำทะเล เรา ไม่ทันหรอกครับถ้าเกิดคลื่นมันซัดเราก็เสร็จ นี่เราก็เวียนกลับมาตรงนี้อีกแล้วเห็นไหมครับโน่นนักท่องเที่ยวก็เดินมากันอยู่ไม่ขาดสายนะเติมกันมาเรื่อยๆคนที่กลับก็กลับคนที่มาก็มา เห็นไหมครับสุดลูกหูลูกตาเลยหาดตรงนี้มันใกล้จะถึงหัวหาดและไม่ไม่ไกลมากประมาณโลเดียว แต่ไม่เดินไปละ เห็นไหมครับโน่นเจ็ตสกีก็มีวิ่งกันอยู่ในทะเลสนุกสนุกสนาน แต่วันใกล้จะตกดินแล้วแต่เรามองไม่เห็นนะเพราะว่ามันจะติดยอดแหลมอยู่ ฝั่งนี้มันจะติดยอดแหลมบังอยู่มองไม่เห็นเลย แต่ก็ได้บรรยากาศครับบรรยากาศของอชมตะวันตกดิน มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ใครมาภูเก็ตอย่าพลาดนะครับ ช่วงนี้หนาแน่นมากโรงแรมก็เริ่มจะทยอยอ่า booking กันเต็มกันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จบกันด้วยบรรยากาศใกล้ตะวันตกดินกันแล้ว sunset บรรยากาศครอบครัว สวัสดีครับ ขอบคุณครับ